อันเวลาและวาลีมิได้มีไว้คอยใคร เรือเมล์และรถไฟมันแล่นไปตามเวลา ถ้าเราชักช้าอืดอาดยืดยาดคงไม่สมความปรารถนา ชวดแล้วจะโศกาโอ้อนิจจาเราช้าไป ก็เจริญพรญาติโยม เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตรงกับวันพุธเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกโยมนะผ่านพ้นวันพระมาเมื่อวานนี้ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุย คงจะใช้เวลาไม่นาน หลังจากที่หลายสัปดาห์ก่อนนะ ก็รับฟังข่าวดูสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมือง ช่วงนี้ก็ต้องมีทั้งเรื่องที่น่ายินดี ก็คือเหตุการณ์เชื้อไวรัสโควิด โดยเฉพาะในสถานการณ์ของประเทศไทยเรา ซึ่งหลายท่านก็คงจะได้ดูจากข่าวจากการแถลงในแต่ละวันยอดจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อก็ลดลงเป็นลำดับแล้วก็มีการรักษาที่หายแล้วพร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านนั้นก็หลักพันคนโยมนะก็หลายท่านคงจะทราบอันนี้ก็คือถือว่าเป็นข่าวดี วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง หรือเวลาอีกประมาณสักแปดวันโยมนะก็จะสิ้นเดือนเมษายน สิ้นเดือนเมษายนแต่ไม่สิ้นใจนะโยมนะ หมายความว่าเราก็มีกำลังใจเหมือนเดิมนะไม่ว่าสิ้นเดือนนี้จะมีแถลงการของทางรัฐบาลในเรื่องของพรกฉุกเฉินหรืออยกเว้นพื้นที่นะบางพื้นที่เนื่องจากภาวะประชาชนทั่วไปนะหรือพี่น้องประชาชนที่หาเช้ากินค่ำหรือมีอาชีพหลายๆอาชีพนะซึ่งก็ส่งผลกระทบโดยทั่วนะตั้งแต่ผู้ประกอบการจนถึงบุคคลรากหญ้านะเพราะฉะนั้นหลายคนก็ลุ้นว่าสิ้นเดือนนี้ถ้าสถิติประเทศไทยของเราเนี่ยมียอดจำนวนลดลงเป็นที่น่าพอใจ หลายคนก็อ้อนวอน นะบนบานศาลกล่าวนะหรือจะใช้วิธีการอย่างไร นะเพื่อที่จะได้ยินข่าวดีจากรัฐบาลในช่วงสิ้นเดือนนี้ แต่เราก็มีเรื่องน่ายินดีนะที่เราได้เห็นน้ำใจคนไทย นะหลายๆกลุ่ม หลายๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ทางสถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์ นะหรือ บุคคลสาธารณะนะของสังคมไม่ว่าจะเป็น ดารานักแสดง นะพี่บินเอกพันธ์นะเบื้องต้น นะตอนนี้ก็ ดังเป็นเรื่องปกตินะก็จะมี แชทดังขึ้นนะ เพราะว่า ส่ง สวัสดีวันพุธนะก็เป็น ทางกัลยาณมิตรนะเพราะนั้นก็สำหรับ เหตุการณ์ต่างๆนะที่ ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำให้เรานั้น นะนั่ง ดูเหตุการณ์โดยเฉพาะ ซึ่งหลายท่านนะญาติโยมหลาย คน นะก็จะเห็นบทบาทพระสงฆ์ก็ต้องอนุโมทนา นะกับ ครูบาอาจารย์ หลายวัดนะที่ได้ทำโรงทาน แล้วก็ได้ทำงานเรียกว่าสาธารณสงเคราะห์ คือการสงเคราะห์อย่างหนึ่ง ถามว่าวัดหลายวัด ซึ่งก็กระทบปัญหาโยมนะหลายวัดไม่ว่าจะเป็น ทุกวัดเพราะเนื่องจากว่า ก็จะงดเว้นเรื่องของการ กิจนิมนต์นะหรือการ ที่จะให้คนมาแออัดในวัดเนี่ยเป็นจำนวนมากนะ แต่หลายวัดก็สงสารโยม ไม่ว่าจะเป็นโยมในพื้นที่นะที่เราเดินบิณฑบาตทุกวัน หรือจะเป็นญาติโยมที่ประสบ ปัญหาโดยเฉพาะ ผู้ที่ใช้แรงงาน นะหาเช้ากินค่ำนะซึ่ง การได้ทานข้าว นะหรืออาหารกล่องหรืออาหารแห้งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เป็นประเด็นนะที่ตอนนี้หลายกลุ่มหลาย อองค์กรนะก็ได้ออกมา เปิดรับบริจาคก็ดีช่วยเหลือก็ดีนะ ในส่วนตรงนี้ก็เพราะนั้นก็บางทีก็จะเป็นภาพของพระสงฆ์เรานะ ได้ ปกติก็จับตาลปัตรบ้างจับไมค์นะในการเทศในการสอนโยมนะวันนี้ เราก็ มาจับตะหลิวบ้างนะผัดข้าวทำกับข้าวนะร่วมกันกับญาติโยมกับพระสงฆ์สามเณรนะทำเป็นข้าวกล่องบริจาคให้ญาติโยมเพราะนั้นก็ต้องอนุโมทนา เพราะฉะนั้นวันนี้ จากวิกฤต ก็ เราต้องคิดให้มันเป็นโอกาส แล้วก็หลังวิกฤตผ่านพ้นไปโควิดผ่านพ้นไป เราจะต้องดีกว่าเก่า นะ เราจะไม่กลับเป็นเหมือนเดิมแล้วเราจะกลับที่เราจะดีกว่าเก่า เราจะมีการวางแผนชัดเจนขึ้น เราจะมีการพัฒนาที่ มากขึ้น อย่างน้อยที่สุด ก็เป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญของเราทุกคน ผู้รู้นะท่านให้นิยามว่า มองข้างหน้า อย่างมีความหวัง แล้วหันหลัง มองกลับไปเป็นบทเรียนหรือเป็นประสบการณ์ เพราะนั้นประสบการณ์ในช่วงประมาณ สองสาม เดือนที่ เราพี่น้องคนไทย หรือคนทั่วโลกนะที่ได้ประสบปัญหาเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญ ให้เราได้วางแผนแล้วก็ ข่าว ที่เกิดขึ้น ก็จะมีข่าวที่ญาติโยมหลายท่านเนี่ย ทนภาวะกดดันหลายๆเรื่องนะซึ่งก็จะทำให้เราได้เห็น ญาติโยมที่ ออกไป เรียกร้องไม่ว่าจะเป็น เงินที่รัฐบาลจำนวน ห้าพัน บาทก็ดีหรืออื่นๆนะอันนี้ก็น่าเห็นใจแล้วก็คงจะเป็นมาตรการในการแก้ไขของทางรัฐ ซึ่งในส่วนนี้ก็คงจะ ได้ติดตามกันต่อไป แต่สิ่งสำคัญวันนี้ก็คงจะมาให้กำลังใจ ญาติโยมนะที่ เราก็เฝ้ารอ ให้วิกฤตผ่านพ้นไป วันนี้ก็ ตื่นเช้ามา ก็ได้ยินข่าวหลายข่าว นะซึ่งก็จะเป็นข่าวทั่วไปบ้างนะแล้วก็ เรียกว่าวันนี้ก็ ติดตามข่าวแต่ว่าเราไม่ติดข่าวนะคือเราติดตามแต่เราไม่ ไป คิดไม่กังวลอย่าไป เสพข่าวจน มีความกังวลหรือเข้าไปนั่นนะให้เรารู้ไว้นะรู้ว่า รู้ข่าวดูข่าวเวลาดูข่าวเราก็รู้นะรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะ อย่า ไป เอาเรียกว่า วางใจเป็นอุเบกขา นะอุเบกขาก็ มองเป็นอุเบกขานิ่ง นะเฉยเออก็ดีนะ ครูบาอาจารย์หลายท่านท่านเคยพูดถึงหลวงปู่นะหลวงปู่ก็ดีเนาะนะก็ดีเนาะ ใครว่าอะไรท่านท่านก็ดีหมดนะเพราะนั้นเราวันนี้ก็ก็ดีนะเพราะนั้นวันนี้ก็นะ คง